สวัสดีครับทุกๆท่านวันก่อนมีคนสอบถามบอนสีนางไหมมานะครับ วันนี้จะจัดบอนสีนางไหมที่เป็นตัวไกลๆแผลงๆออกแนวแดงๆจัดๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่750รวมส่งนะครับมีจำนวนประมาณ20กว่าต้นถึง30ต้นเลยนะครับเป็นกอแน่นๆต้นนี้แดงดีมากๆเลยนะครับผมแดงเหมือนพระนครเลยนะครับ บอนสีนางไหมบอนโบราณตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับไปตั้งประดับ เพราะว่าเป็นฟอร์มเตี้ยๆไม่สูงมากนักครับผม นี่ครับเป็นพุ่มสวยเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ แต่ว่าถ้าใครชอบราคาย่อมๆนะครับเอากระถางเล็กนี้ไปนะครับผมขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับ มีจำนวน 7-8 ต้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นนางไหมฟอร์มที่ไม่ใหญ่มากนักครับผมเนาะราคาย่อมๆนะครับ สำหรับบอนสีจากกรุงเดนมาร์กนะครับผมกระถางนี่ งอกยอดต่อเนื่องเลยนะครับผมนี่ครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผม นี่ครับมีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับ สำหรับบอนสีฮกหลงราคาไม่แพงมากนักครับผมนำเสนอกอนี้นะครับ นี่ครับมีจำนวนต้นประมาณ10ต้นจะขายอยู่ที่370รวมส่งนะครับ นี่ครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกัดสีชมพูมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากได้บอนสีเรืองลาหุน เป็นโกที่ได้ต้นเยอะๆนะครับผมเนาะจะนำเสนอกระถางนี้นะครับ สำหรับบอนสีเรื่องลาหุนกระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มโกหลายต้นนะครับจะขายอยู่ที่750รวมส่งนะครับผมครับได้ประมาณ10กว่าต้นนะครับเกือบ20ต้นเลยนะครับถือว่าคุ้มเพราะว่าได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่บอนสีนาคราชโกนี้นะครับผม สำหรับกอนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับมีประมาณ นี่ครับมีประมาณ 6-7 ต้นนะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้ฟอร์มกอที่ไม่แพงมากนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจกระถางไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับบอนสีที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับบางกระถางก็ยังว่างอยู่เด้อนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ก็สามารถที่จะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอบคุณครับ